ค่ำคืนที่แสงไฟลอสแองเจลิสส่องสว่างกลับซ่อนความลับอันดำมืด เสียงเพลงจากคลับหรูดังลอดออกมาปะปนกับกลิ่นแอลกอฮอล์และบุหรี่ รถหรูจอดเรียงรายริมถนนเหมือนสนามประลองของเศรษฐีผู้ทนง ภายในโรงแรมระดับห้าดาวตกแต่งด้วยคริสตัลระยิบระยับเหมือนสวรรค์จำลอง แขกผู้มีเกียรติใส่ชุดสูทราคาแพงพูดคุยหัวเราะคล้ายไม่มีเรื่องเศร้าใด ท่ามกลางความหรูหรานั้นคู่บ่าวสาวชาวอินเดียยืนเคียงกันยิ้มสวยงาม ชายหนุ่มชื่อราจีฟใบหน้าคมเข้มดวงตาคมเหมือนมีประกายลับ หญิงสาวชื่ออนิชางามสง่าดวงตาเศร้าลึกเหมือนซ่อนบางสิ่งไว้ งานแต่งครั้งนี้หรูหราที่สุดแห่งปีใช้งบประมาณกว่า ห้า ล้านดอลลาร์ แต่หลายคนกระซิบว่าทั้งหมดนี้ไม่ใช่เงินที่ได้มาอย่างโปร่งใส กลิ่นดอกกุหลาบผสมแชมเปญหอมหวานอบอวลจนแทบเวียนหัว เสียงไวโอลินขับกล่อมชวนฝันแต่กลับทำให้บรรยากาศคล้ายละครวง ราจีฟจับมือภรรยาแน่นราวกับกลัวเธอหลุดหายไป รอยยิ้มเขากว้างแต่ดวงตาเย็นชาไม่สอดคล้องกับใบหน้าเลย อนิชายิ้มตอบแต่ริมฝีปากสั่นไว้เหมือนกำลังฝืนหัวใจ แขกหลายคนสังเกตแต่ไม่มีใครกล้าพูดอะไรออกมาตรงๆ เมื่อพิธีสิ้นสุดเสียงปรบมือดังลั่นแต่บรรยากาศกลับไม่เบิกบาน บางคนได้กลิ่นความตึงเครียดแทรกอยู่ในอากาศหนาทึบ เพื่อนสนิทของอนิชากระซิบว่ามีเรื่องไม่ชอบมาพากล เธอบอกว่าคู่รักนี้รู้จักกันเพียงไม่กี่เดือนก่อนแต่ง เรื่องรักดูรวดเร็วเกินจริงเหมือนแผนบางอย่างที่จัดฉากไว้ หลังงานเลี้ยงแขกทยอยออกแต่ราจีฟยังคงหัวเราะเสียงดัง เขาดื่มวิสกี้แล้วแก้วเหล้าจนหน้าแดงก่ำอนิชากลับนั่งเงียบดวงตาเมื่อมองแชนเดอเลียเหนือหัว เธอดูเหมือนคนถูกกักขังมากกว่าคนเพิ่งได้อิสระจากการแต่ง เมื่อแขกคนสุดท้ายออกจากห้องจัดเลี้ยงราตรีก็เงียบวังเวง เสียงรองเท้าส้นสูงกระทบพื้นหินอ่อนดังสะท้อนทุกย่างก้าว ราจีฟาภรรยาเดินขึ้นสู่ห้องสวีทที่ตกแต่งด้วยกลิ่นวานิลลา ห้องหรูหรามีวิวเมืองกว้างใหญ่แสงไฟระยิบเหมือนดาวบนพื้นดิน แต่ภายในบรรยากาศกลับเย็นเยียบเหมือนน้ำแข็งกัดผิว อนิชามองออกหน้าต่างยาวนานเหมือนหาทางหนีออกไป ราจีฟเดินเข้ามาใกล้กระซิบเสียงต่ำคล้ายคำขู่มากกว่าคำหวาน เขาพูดถึงเงินห้าล้านดอลลาร์ที่ถูกโอนเข้าบัญชีเมื่อไม่กี่วันก่อน เขาพูดว่าการแต่งงานครั้งนี้คือข้อตกลงไม่ใช่ความรัก อนิชาสะดุ้งเฮือกหายใจสั้นและมองสามีด้วยสายตาตกใจ เธอพยายามถามว่าใครอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ แต่ราจีฟเพียงยิ้มบางมุมปากโค้งเหมือนคนเล่นเกมอันตราย เขาบอกว่าเธอไม่จำเป็นต้องรู้แค่ทำตามทุกคำสั่งก็พอ อนิชาน้ำตาคลอและเสียงสั่นเมื่อถามว่าถ้าไม่ทำตามล่ะ ราจีฟเงียบชั่วครู่ก่อนตอบว่าคนที่ไม่ทำตามมักหายไปเสมอ คำพูดนั้นเย็นเยียบยิ่งกว่าอากาศในห้องหรู ลมจากเครื่องปรับอากาศพัดผ่านเส้นผมเธอจนสั่นไหว เธอรู้ทันทีว่าตัวเองติดอยู่ในกับดักที่ไม่อาจหนี ด้านนอกเสียงไซเรนรถตำรวจห่างไกลดังแว่วเข้ามา มันทำให้หัวใจอนิชาสั่นเหมือนเตือนถึงชะตากรรมที่ใกล้เข้ามา เธอเดินไปที่โต๊ะเครื่องแป้งมือสั่นแต่สร้อยทองเส้นเล็กที่แม่ให้ นั่นคือสิ่งเดียวที่ทำให้เธอยังรู้สึกเป็นตัวเองอยู่ กระจกสะท้อนภาพหญิงสาวงามแต่แววตาแตกสลาย ราจีฟยืนข้างหลังมองด้วยสายตาเหมือนนักล่าเฝ้าเหยื่อ เขากระซิบอีกครั้งว่าคืนนี้ต้องเป็นคืนที่จดจำไปตลอดชีวิต แต่เสียงเขาไม่ใช่เสียงแห่งความรักมันคือเสียงแห่งอำนาจ อนิชารู้สึกเหมือนถูกกดทับจนหายใจไม่ออก เธอพยายามหันไปถามแต่ถูกมือหนาจับไหล่แน่น กลิ่นน้ำหอมผู้ชายฉุนแรงผสมกลิ่นแอลกอฮอล์ทำให้เวียนหัว เขากระซิบช้าๆว่าหลังคืนนี้ทุกอย่างจะเปลี่ยนไป คำพูดนั้นทำให้เธอหัวใจเต้นแรงและขนลุกทั้งตัว นาฬิกาบนผนังเดินต่อเนื่องเสียงติ๊กดังเหมือนค้อนตอกโลง ภายนอกเมืองยังสว่างแต่ในห้องสวีทกลับมืดมิด เงาของม่านสะบัดไหวเหมือนแขนปีศาจกำลังคลี่คลุม อนิชาหลับตาแน่นและรู้ว่าความกลัวกำลังจะกลืนกิน แต่เธอไม่รู้เลยว่าเรื่องราวทั้งหมดเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น เสียงนาฬิกายังคงดังติ๊กก้องในห้องสวีทเหมือนเข็มกำลังทิ่มแทง อนิชายืนนิ่งตัวสั่นรู้สึกเหมือนถูกขังอยู่ในกรงมองไม่เห็นทางออก ราจีฟหยิบแก้วเหล้าขึ้นมาดื่มอีกครั้งแววตาเต็มไปด้วยแรงกดดัน เขาเดินวนรอบห้องเหมือนเสือที่กำลังคุมอาณาเขตอย่างอหังการ แสงไฟจากตึกสูงส่องลอดหน้าต่างเข้ามาแต้มเงาบนผนังเป็นรูปร่างประหลาด อนิชาหลับตาได้ยินเสียงรองเท้านางสามีดังสะท้อนพื้นหินอ่อน ทุกย่างก้าวใกล้เข้ามาเหมือนเสียงกลองแห่งภัยที่รัวใส่หัวใจ เขาอยู่ตรงหน้าภรรยามองด้วยรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความเย็นชา ราจีฟถามเสียงเรียบว่าเธอพร้อมทำตามแผนที่ตกลงหรือยัง คำถามนั้นทำให้เธอหัวใจสั่นเหมือนเลือดในร่างหยุดไหลชั่วขณะ อนิชาพยายามสูดหายใจลึกแต่กลับมีกลิ่นเหล้าฉุนลอยปะปน เธอส่ายหน้าช้าๆก่อนพูดเสียงเบาว่าไม่เข้าใจสิ่งที่เขาหมายถึง แววตาราจีฟวโรจน์ขึ้นทันทีเหมือนเปลวไฟถูกลมโหมกระหน่ำ เขากระแทกแก้วลงโต๊ะเสียงดังเศษแก้วแตกกระจายเต็มพื้น อนิชาสะดุ้งเฮือกรู้สึกเส้นผมลุกชันเหมือนถูกไฟฟ้าช็อต เขาก้าวเข้ามาใกล้บีบแขนเธอแรงจนเกิดรอยช้ำสีม่วง เขาพูดชัดเจนว่าเงินห้าล้านดอลลาร์ไม่ใช่ของเล่นไร้ค่า มันคือข้อตกลงกับใครบางคนที่ทรงอิทธิพลเกินคาดคิด อนิชามองหน้าสามีพยายามค้นหาความจริงแต่พบเพียงความมืด เสียงเครื่องปรับอากาศหมุนดังฮัมคล้ายเสียงครางจากกำแพงหนา เธอรู้ว่าเรื่องนี้ใหญ่เกินกว่าที่คิดและอันตรายใกล้ตัว จู่ๆโทรศัพท์มือถือราจีฟสั่นเขารีบหยิบขึ้นมารับสายทันที เสียงภาษาฮินดีดังลอดออกมาแต่เต็มไปด้วยความตึงเครียด เขาตอบโต้รวดเร็วดวงตากวาดมองห้องเหมือนระแวงว่ามีใครแอบฟัง อนิชาแอบจับข้อความบางคำที่เหมือนเกี่ยวข้องกับคำว่าตำรวจ หัวใจเธอเต้นแรงความสงสัยก่อตัวจนแทบระเบิดออกมา ราจีฟวางสายลงสีหน้าเคร่งเครียดยิ่งกว่าก่อนรับโทรศัพท์ เขาหันมามองภรรยาสายตาแข็งกร้าวคล้ายตั้งคำถามบางอย่าง เขาพูดเสียงต่ำว่ามีคนทรยศในแผนและเขาจะหามันให้เจอ อนิชากลืนน้ำลายยากลำบากรู้ทันทีว่าตัวเองอาจถูกสงสัย เธอฝืนยิ้มบอกว่าไม่รู้เรื่องแต่เสียงสั่นเผยความกลัวในใจ ราจีฟจ้องนานก่อนหัวเราะเสียงเย็นเหมือนคนที่ไม่เชื่ออะไรทั้งสิ้น เขาเดินไปที่กระเป๋าเดินทางใบดำข้างเตียงเปิดออกช้าๆ ภายในมีซองเอกสารหนาและปึกเงินสดกองสูงเหมือนกำแพง กลิ่นธนบัตรใหม่หอมฉุนตัดกับกลิ่นบุหรี่ที่ติดอยู่รอบห้อง เขาหยิบซองหนึ่งโยนลงบนเตียงแล้วบอกว่านี่คือหลักฐานชีวิตเธอ อนิชาหยิบขึ้นมาดูข้างในเป็นสำเนาบัญชีธนาคารและสัญญาแต่งงาน เอกสารเหล่านั้นเผยว่าเธอคือผู้ถือครองสมรสตามกฎหมายอย่างสมบูรณ์ ชื่อของเธอผูกติดกับเงินห้าล้านดอลลาร์ในบัญชีเดียว ความจริงทำให้เธอแทบหายใจไม่ออกเหมือนคอถูกรัดด้วยโซ่เหล็ก เธอตระหนักว่าตัวเองไม่ใช่เจ้าสาวแต่คือเบี้ยหมากของแผนร้าย ราจีฟยิ้มและบอกว่าเธอต้องเซ็นเอกสารโอนสิทธิ์ทุกอย่าง เขาเตือนว่าถ้าไม่ทำตามทั้งเธอและครอบครัวในอินเดียจะไม่ปลอดภัย อนิชาหน้าเปลี่ยนสีทันที มือสั่นหนักจนเอกสารแทบร่วง เธอพยายามเอ่ยถามว่าใครอยู่เบื้องหลังทั้งหมดนี้ แต่ราจีฟเพียงพูดว่าเธอไม่ควรตั้งคำถามหากอยากมีลมหายใจ เสียงสายลมข้างนอกพัดแรงจนม่านสะบัดเหมือนเสียงกระซิบผี อนิชาสบตากับเงาตัวเองในกระจกอีกครั้งรู้ว่ากำลังจมลึก ภายในหัวเธอเต็มไปด้วยเสียงคำรามของความกลัวและสิ้นหวัง แต่ขณะเดียวกันก็เริ่มก่อตัวเป็นประกายบางอย่างของความกล้า เธอรู้ว่าถ้าไม่หาทางหนีคืนนี้ เธออาจไม่รอดจนเช้า ราจีฟเดินเข้าห้องน้ำเสียงน้ำไหลดังคลอคล้ายประตูแห่งโอกาสเปิด อนิชารีบย่องไปที่กระเป๋าอีกใบค่อยๆเปิดออกเงียบที่สุด ภายในมีพาสปอร์ตตั๋วเครื่องบินและโทรศัพท์อีกเครื่องที่ไม่เคยเห็น มือเธอสั่นเมื่อหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดเปิดหน้าจอ บนหน้าจอปรากฏข้อความล่าสุดว่าคืนนี้ต้องจัดการให้เสร็จสิ้น ข้อความนั้นทำให้เลือดเธอเย็นเฉียบเหมือนถูกแช่ในน้ำแข็ง เธอหอบหายใจแรงและรีบปิดหน้าจอซ่อนโทรศัพท์ไว้ เสียงน้ำในห้องน้ำหยุดกระทันหันความเงียบปกคลุมเหมือนม่านดำ ราจีฟเดินออกมาพร้อมรอยยิ้มแต่ดวงตาเต็มไปด้วยความสงสัย เขามองรอบห้องคล้ายรับรู้ว่ามีบางอย่างเคลื่อนไหวผิดปกติ อนิชารีบวางกระเป๋าลงแล้วทำทีเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น หัวใจเธอเต้นแรงจนแทบหลุดออกมาแต่พยายามฝืนยิ้ม ราจีฟจ้องเธอครู่หนึ่งก่อนเดินไปหยิบแก้วเหล้าอีกครั้ง เขาพูดเสียงเรียบว่าหลังคืนนี้จะไม่มีความลับใดถูกซ่อนอีกต่อไป คำพูดนั้นสะท้อนในหัวเหมือนคำสาปชี้ชะตาที่ไม่อาจลบเลือน ข้างนอกเสียงไซเรนรถตำรวจดังใกล้เข้ามาเหมือนคำเตือนสุดท้าย อนิชารู้ทันทีว่าคืนนี้ไม่ใช่แค่คืนแต่งงานแต่คือคืนแห่งความตาย เสียงไซเรนใกล้เข้ามาเรื่อยๆทำให้ห้องสวีทเหมือนถูกบีบคั้นด้วยแรงกดดัน อนิชามองออกหน้าต่างแสงไฟสีน้ำเงินแดงสะท้อนกระจกเป็นลายแปลกตา ราจีฟขมวดคิ้วเขารีบปิดม่านหนาแล้วเดินวนรอบห้องเหมือนเสือหิว เขาพูดเสียงต่ำว่าตำรวจไม่ควรมาใกล้ที่นี่ในคืนสำคัญเช่นนี้ อนิชากัดริมฝีปากเธอรู้ว่ามีบางอย่างผิดปกติและซ่อนความลับสำคัญ เสียงรองเท้าบูต่อจากโถงทางเดินดังขึ้นเป็นจังหวะหนักหน่วงใกล้ประตู เธอใจเต้นแรงเหมือนกลองรัวยิ่งฟังยิ่งเหมือนเสียงตัดสินโทษ ราจีฟคว้ากระเป๋าเอกสารรีบยัดเงินสดและเอกสารกลับเข้าไป เขามองภรรยาแล้วถามตรงๆว่าเธอเป็นคนแจ้งตำรวจหรือไม่ สายตาเขาคมกริบราวมีดสั้นแทงทะลุเข้าไปในใจเธอ อนิชาส่ายหน้ารัวน้ำตาคลอแต่เสียงสั่นทำให้เขายิ่งระแวง เสียงเคาะประตูดังขึ้นหนักหน่วงสามครั้งก้องกังวานเหมือนค้อนฟาดเหล็ก ราจีฟหันไปจ้องประตูมือกำหมัดแน่นจนเส้นเลือดปูด เขากระซิบว่าอย่าออกเสียงอย่าแม้แต่หายใจแรง อนิชากลั้นลมหายใจความเงียบทำให้หัวใจเธอแทบหยุดเต้น เสียงเคาะเงียบไปครู่หนึ่งก่อนเสียงวิทยุตำรวจดังลอดเข้ามา คำพูดสั้นๆฟังไม่ชัดแต่จับได้ถึงคำว่าการฉ้อโกงและการแต่งงาน อนิชาหน้าซีดทันทีเธอเริ่มเข้าใจว่าทุกอย่างกำลังแตกออกเป็นเสียง ราจีฟสบแรงเขาล้วงหยิบโทรศัพท์อีกเครื่องกดเบอร์อย่างรีบร้อน เสียงสนทนาภาษาฮินดีดังเร็วและกดดันเหมือนข้อตกลงนรกกำลังถูกเร่ง เขาพูดซ้ำๆถึงคำว่าหนี้และคนส่งของที่ยังไม่มา อนิชาได้ยินทุกถ้อยคำเหมือนฟ้าผ่าลงตรงกลางอก แผนนี้ไม่ใช่แค่การหลอกแต่งงานแต่มันโยงกับเครือข่ายใหญ่กว่านั้น เสียงเคาะดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้แรงกว่าก่อนจนบานประตูสั่น ราจีฟตัดสินใจคว้าปืนพกสีดำจากลิ้นชักโต๊ะข้างเตียง อนิชาตกใจผงะถอยหลังจนชนกำแพงเย็นเยียบ เขาเหลือบมองเธอและพูดเสียงกร้าวว่าถ้าเธอหักหลังเธอจะตาย เธอหายใจทีเร็วรู้ว่าเสี้ยววินาทีนี้ชะตาอาจจบสิ้น ประตูถูกเปิดออกอย่างแรงตำรวจสามนายพร้อมไฟฉายและปืนเล็งเข้ามา เสียงตะโกนดังลั่นสั่งให้ทุกคนยกมือขึ้นและไม่ขยับ ราจีฟยกปืนเล็งสวนทันทีดวงตาเขาแดงก่ำด้วยความบ้าคลั่ง เสียงปืนดังสนั่นกลิ่นดินปืนคละคลุ้งปนกับกลิ่นแอลกอฮอล์อนิชากริ้งปิดหูแต่เสียงยังดังสะท้อนทั่วห้องหรู กระจกหน้าต่างแตกเศษแก้วปลิวเหมือนฝนคมกริบตกใส่พื้น ตำรวจยิงตอบเสียงกระสุนเจาะกำแพงและเฟอร์นิเจอร์กระจายเป็นเศษไม้ ราจีฟคว้าอนิชามาเป็นโล่มนุษย์ดึงเธอเข้าหาตัว แขนแข็งแรงรัดรอบคอเธอจนแทบขาดอากาศหายใจ เธอพยายามดิ้นแต่แรงผู้ชายใหญ่กว่าทำให้แทบหมดเรี่ยวแรง ตำรวจตะโกนให้เขาปล่อยเธอแต่เขาหัวเราะเสียงบ้าคลั่ง เขาพูดว่าไม่มีใครเข้าใจแผนนี้และทุกอย่างเพิ่งเริ่มเท่านั้น อนิชาตาเหลือกมองเห็นปืนจ่ออยู่ข้างขมับตัวเอง หัวใจเต้นแรงรัวจนเหมือนจะระเบิดออกมาในวินาทีนั้น เธอมองเห็นกระเป๋าเอกสารตกอยู่บนพื้นเปิดกว้าง ธนบัตรปลิวว่อนในอากาศเหมือนผีเงินไล่หลอกหลอน หนึ่งในตำรวจใช้จังหวะนี้ก้าวเข้ามาใกล้แล้วเล็งปืนตรง แต่ราจีฟกดไกทันทีกระสุนเฉียดแขนตำรวจจนเลือดกระเซ็น เสียงโวยวายดังขึ้นความโกลาหลปกคลุมเหมือนห้องทั้งห้องถูกกลืนในนรก อนิชารู้ว่าเธอมีทางเดียวคือเสี่ยงชีวิตเพื่อหนี เธอใช้แรงเฮือกสุดท้ายเหยียบเท้าสามีเต็มแรง ราจีฟร้องลั่นเผลอคลายมือจากคอเธอเล็กน้อย เธอฉวยโอกาสคว้าขวดแก้วบนโต๊ะฟาดใส่ข้างหัวเขา เสียงแตกดังสนั่นเลือดซึมไหลจากขมับเขาทันที ตำรวจบุกเข้ามากระชากเธอออกแต่ราจีฟยังไม่ยอมล้ม เขาลุกขึ้นเล็งปืนใส่เธออีกครั้งดวงตาเต็มไปด้วยความแค้น กระสุนนัดถัดไปดังขึ้นแรงสั่นสะเทือนสะท้อนก้องห้องหรู แต่ร่างที่ล้มลงกลับไม่ใช่อนิชาหากเป็นตำรวจอีกนายที่บังให้ เลือดแดงเจิ่งนองบนพื้นพรมสีครีมกลิ่นคาวเลือดแทรกทุกอณู อนิชาตัวสั่นน้ำตาไหลพรากเธอรู้ว่าฝันร้ายยังไม่สิ้นสุด ราจีฟหัวเราะเสียงดังคล้ายชัยชนะแต่เสียงสั่นด้วยความบ้าคลั่ง เขาตะโกนว่าถ้าเขาจะตายทุกคนต้องตายไปด้วย เขาหยิบรีโมทเล็กจากกระเป๋าเสื้อโบกขึ้นกลางอากาศ ตำรวจชะงักทันทีมองวัตถุสีดำในมือด้วยสายตาหวาดกลัว อนิชาจ้องมันหัวใจแทบหยุดเธอเห็นตัวเลขสีแดงบนหน้าจอ มันคือเครื่องจุดชนวนระเบิดที่ถูกตั้งเวลาเอาไว้แล้ว ห้องทั้งห้องเงียบลงเหลือเพียงเสียงติ๊กของเครื่องนับถอยหลัง ตัวเลขแดงเริ่มนับจาก ห้าสิบเก้า สู่ ห้าสิบแปด และลดลงเรื่อยๆ อนิชาหอบหายใจหูอื้อเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน เธอรู้ทันทีว่าเกมนี้เลวร้ายเกินกว่าที่คิดไว้แต่แรก และค่ำคืนแต่งงานกำลังกลายเป็นนรกที่ไม่มีใครหนีออกได้ เสียงเครื่องนับถอยหลังยังคงดังติ๊กก้องสะท้อนทั่วห้องสวีทหรู ตำรวจและอนิชามองตัวเลขสีแดงลดลงทีละวินาทีอย่างสิ้นหวัง ราจีฟยืนหัวเราะดวงตาแดงก่ำเหมือนคนที่หลุดจากความเป็นมนุษย์ เขากดปืนแนบขมับภรรยามืออีกข้างกำรีโมทแน่น อนิชาหายใจถี่เหงื่อท่วมขมับรู้ว่าเพียงเสี้ยววินาทีอาจกลายเป็นศพ ตำรวจพยายามเจรจาเสียงดังสั่นเครือบอกให้เขาปล่อยผู้หญิงออกมา แต่ราจีฟไม่ฟังเขาตะโกนว่าทุกอย่างถูกวางแผนมาแล้วนับปี เขาบอกว่าห้าล้านดอลลาร์เป็นเพียงเศษเงินของเครือข่ายใหญ่ คำพูดนั้นทำให้ห้องเงียบทุกคนเริ่มตระหนักว่ามีใครอยู่เบื้องหลัง ตัวเลขสีแดงลดเหลือ สามสิบห้า เสียงติ๊กยิ่งกรีดแทงหูทุกคน อนิชากัดฟันเธอพยายามคิดหาทางรอดจากนรกตรงหน้า จู่ๆเสียงโทรศัพท์ในห้องก็ดังขึ้นกระทันหัน เสียงกริ่งแหลมสูงก้องสะท้อนท่ามกลางความเงียบตึงเครียด ราจีฟสะดุ้งเขามองไปที่เครื่องโทรศัพท์สีขาวข้างเตียงด้วยสายตาไม่มั่นคง ตำรวจใช้จังหวะนี้ตะโกนขอให้เขาวางรีโมทลง แต่เขากลับหัวเราะบ้าคลั่งและตะโกนว่ามีเพียงเขาที่ควบคุมทุกอย่าง อนิชาตาเบิกกว้างเธอสังเกตว่าแววตาสามีสั่นไหวเมื่อเสียงโทรศัพท์ดัง เหมือนมีใครบางคนที่เขาเกรงกลัวมากกว่าตำรวจตรงหน้า ตัวเลขสีแดงลดลงเหลือ ยี่สิบเจ็ด หัวใจทุกคนเต้นรัว ราจีฟตัดสินใจกดรับโทรศัพท์เสียงผู้ชายแปลกดังลอดออกมา น้ำเสียงเย็นชาพูดเป็นภาษาฮินดีชัดถ้อยราวคำพิพากษา ราจีฟนิ่งค้างดวงตาเบิกกว้างใบหน้าสั่นเครือเหมือนเจอสิ่งที่ไม่อาจเชื่อ เขาพูดตอบสั้นๆก่อนทิ้งสายลงสีหน้าซีดเผือดจนไร้เลือด เขาหันมามองอนิชาน้ำตาคลอเหมือนเสียศูนย์ เขาพูดว่าแท้จริงแล้วเธอไม่ใช่เหยื่อแต่คือผู้สมรู้ร่วมคิด คำพูดนั้นทำให้ทุกคนชะงักหัวใจอนิชากระแทกออกแรง เธอส่ายหน้าปฏิเสธน้ำตาไหลพรากแต่สายตาราจีฟเต็มไปด้วยความเชื่อ เขาตะโกนว่าผู้ชายในสายคือเจ้านายของเธอ เขาบอกว่าเธอคือกุญแจที่ใช้หลอกล่อเขาเข้าสู่เกมนี้ ตำรวจมองหน้ากันอย่างสับสนไม่รู้ว่าใครพูดความจริง ตัวเลขสีแดงลดลงเหลือสิบห้าเสียงติ๊กดังชัดเหมือนฆ้องเรียกวิญญาณ อนิชากริ้งเธอบอกว่าไม่ใช่เรื่องจริงแต่ไม่มีใครฟัง ราจีฟยกรีโมทขึ้นสูงเตรียมกดปุ่มสุดท้ายเพื่อระเบิดทุกสิ่ง เสียงปืนดังขึ้นกระทันหันกระสุนเจาะเข้าที่หน้าอกเขา เลือดสาดกระเซ็นร่างราจีฟล้มลงต่อหน้าทุกคน รีโมทตกกระแทกพื้นเสียงเครื่องนับถอยหลังหยุดนิ่งที่เลขเจ็ด ห้องเงียบสนิทมีเพียงเสียงหอบหายใจและกลิ่นคาวเลือดลอยอบอวลอนิชาทรุดลงกับพื้นน้ำตาไหลพรากทั้งความตกใจและโล่งใจ ตำรวจรีบเก็บรีโมทขึ้นตรวจสอบและยืนยันว่าเครื่องถูกตัดการทำงาน แต่ความสงสัยยังคงหนักหน่วงคำพูดของราจีฟก้องในหัวทุกคน เขาพูดว่าอนิชาคือผู้สมรู้ร่วมคิดที่แท้จริง สายตาตำรวจหันไปจ้องเธอเหมือนพบปริศนาใหม่ที่ต้องไข อนิชาพยายามพูดว่าเธอไม่เกี่ยวข้องแต่เสียงสั่นไหวจนแทบขาดใจ เธอยกมือสั่นชี้ไปที่โทรศัพท์บนโต๊ะ เธอบอกว่าเสียงผู้ชายคนนั้นคือกุญแจของทุกอย่าง ตำรวจรีบตรวจสอบแต่พบว่าเครื่องโทรศัพท์ถูกตัดสายและบันทึกหายไป เหมือนทุกอย่างถูกควบคุมจากเงามืดที่อยู่ไกลเกินเอื้อม กลิ่นควันดินปืนยังคงอบอวลผสมกับกลิ่นกุหลาบจากงานแต่ง ภาพธนบัตรยังคงปลิวว่อนทั่วห้องเหมือนเหรียญกษาปณ์จากนรก ตำรวจควบคุมสถานการณ์แต่บรรยากาศเต็มไปด้วยความสับสนและความหวาดกลัว อนิชาถูกพาตัวออกจากห้องด้วยมือสั่นและหัวใจสลาย ด้านนอกเสียงไซเรนยังคงก้องท้องฟ้าลอสแองเจลิสว่างด้วยแสงไฟสีแดงน้ำเงิน ผู้สื่อข่าวเริ่มรวมตัวด้านล่างรายงานสดถึงเหตุการณ์สุดโกลาหลในคืนแต่งงาน แต่ไม่มีใครรู้ความจริงทั้งหมดที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังเงินห้าล้านดอลลาร์ ตำรวจบางนายกระซิบว่าคดีนี้อาจใหญ่กว่าที่คาดหลายเท่า อนิชานั่งในรถตำรวจมองแสงไฟเมืองพร่ามัวผ่านกระจก เธอไม่รู้ว่าตัวเองเป็นเหยื่อหรือผู้สมรู้ร่วมคิดในสายตาคนอื่น เสียงคำพูดของราจีฟยังคงก้องอยู่ในหูเหมือนคำสาปตลอดกาล เขาบอกว่าเธอคือคนที่เริ่มเกมนี้ตั้งแต่ต้น ดวงตาเธอสั่นไหวหัวใจสับสนไม่รู้ว่าความจริงคืออะไร เพราะในส่วนลึกที่สุดเธอเองก็ไม่แน่ใจว่าตนบริสุทธิ์จริงหรือไม่ และค่ำคืนแต่งงานที่เต็มไปด้วยเลือดและการทรยศนี้ ได้เปิดประตูสู่ความลับที่น่ากลัวกว่าสิ่งที่ใครคาดคิดเอาไว้